ครับคุณผู้ชมครับ พามาชมโรบินนะฮะ EC 025G นะครับตัวนี้ใครเป็น big fan โรบินนะครับสตาร์ทเบา 25 cc น้ำหนักก็ 4 โลกว่า ตัวนี้ราคา 3,800 บาทก็สามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดโดยรอบๆนะฮะตัวนี้จัดว่าค่อนข้างสวยเป็นมือสองญี่ปุ่นนะฮะพี่ เวลาเราดูสวยมากสวยน้อยมันจะดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะฮะก็สติกเกอร์อะไรเงี้ยเขาครบเห็นไหมฮะ BR 025H2AU อะไรเงี้ยรานีด้านหน้าจะเห็นรานีนะสวยนะผมว่า สิ่ง <coughs> ที่ผมเพิ่มเติมก็คือผมเปลี่ยนมือเร่งเป็นแบบนี้ให้ ของเดิมมันจะมาเป็นเร่งค้างอันนี้ก็จะเห็นไหมถูกใจวัยรุ่นตอนปลายเลย นะฮะ ก็น้ำหนักเบาเป็นลานสตาร์ทเบานะฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็จะเป็นคลัตช์เหล็กนะฮะเป็นคลัตช์เหล็กนะครับ คลัตช์เหล็กก็จะเสียงจะดังกิ้งกั้งหน่อยแต่ว่าใช้ยาวใช้ยันลูกบวชไปเจ้าคณะอำเภอนะฮะที่สำคัญสตาร์ทเบามาพร้อมกับโช้คออโต้นะฮะโช้คออโต้คืองัดขึ้นอย่างเดียวแล้วพอพี่สตาร์ทเลยพอติดแล้วกดคันเร่งนะเนี่ยมันจะเด้งกลับให้ครับ จัดว่าสวยเลยตัวนี้นะครับสวยเลยปัจจุบันรุ่นนี้เนี่ยเสื้อลูกผลิตขายแล้วนะครับของใหม่มีตรงรุ่นแล้วถังอะไรก็มีหมดแล้วนะครับคลัตช์ก็มีนะครับคลัตช์ก็มีจำหน่ายจะเป็นคลัตช์ผ้านะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบเสียงกิ้งกังกิ้งกัง ก็เปลี่ยนเป็นคลัตช์ผ้าได้แต่ข้อดีของเขาก็คือเวลา เจอตอเจอหินอะไรเงี้ยมันไม่สะบัดนะครับข้อดีของเขานี่นะ25 cc น้ำหนักเบาเหมาะมากเลยกับผู้เริ่มต้นหรือว่าแม่บ้านนะครับน้ำหนักมันเบา เดี๋ยวให้พี่หูดลองสตาร์ทดูลากออกเบาๆฮะแทบจะไม่ต้องใช้แรงอะไรมากเลยของแถมใบมีดใหม่บางหญ้าสายสะพายนะครับ สวยๆ แรงดีแรงดีนะฮะเสียงของคลัตช์มันก็จะดังแค่ช่วงแรกๆที่มันกระแทกเข้าไปพอ หลังจากที่มันเขากางเต็มที่แล้วเขาก็ไม่ดังฮะก็แต่ต้องเล่าให้ฟัง เจ้าของเครื่องจะต้องทราบข้อมูลตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเครื่องมันมีปัญหาเสียงดังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้งานง่ายครับใช้งานง่ายไม่จุกจิกครับ อะไรปัจจุบันก็หาบ้านเราได้ค่อนข้างเยอะละนะฮะ ใช้น้ำมัน2ทีนะผสมนะครับในอัตราส่วนที่ มาตรฐานนะครับ25:1สำหรับตัด ประเดี๋ยวประดาวถ้าเกิดว่าตัดทั้งวันควรจะใช้เป็น20:1ทีนี้ข้อสังเกตของรุ่นนี้มีนิดหนึ่งนะครับ รุ่นโรบินเนี่ยส่วนมากเลยเนี่ยจะระบายอากาศที่ฝาถังพี่สังเกตดีๆนะ นี่มันจะมีร่องให้ลมเข้าไปหลังวาล์วตัวนี้มาโผล่นี้นะครับ ก็คือปิดพอตึงมือนะฮะไม่ต้องไปแน่นจนแบบโอ้โหมันจะแตกนะมันจะรั่วไหมครับน้องมันไม่รั่วเห็นไหมมันไม่หก นะครับไม่ต้องไปปิดแน่นมากนะครับให้ลมมันเข้าบ้างนะครับ แล้วก็ใช้2 ทีเกตดีๆหน่อยก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวันเลยนะครับโดยไม่ต้องดับเครื่องนะครับเผื่อใครสนใจสวยๆครับ 25 ซีซี สตาร์ทเบา สวัสดีครับ